แล้วทำไมคุณพามาโรงแรมเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่กันเขานัดเด็กไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวต้มใช่ป่ะ
<laughs> ชื่อห้องอาหารมาลัย
โอ้โหคือผมพูดเลยนะผมเคยมา
เปิด 24 ชั่วโมงมีแอร์เย็นๆพนักงานบริการแบบระดับโรงแรมสำหรับพี่ร้านข้าวต้มคือ ร้านอาหารจีน safe zone
สรุปแล้วนักชิมเนี่ยยากไหมยากไหมเอายากหรือไม่ยากก่อนเลย
เป็นนักชิมไม่ยากเป็นนักชิมที่ดียาก
โอ้โหแม่ง เยี่ยมเลย
สวัสดีครับก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ ของผม
โอเค
COOKKIMAO ครับอยู่ในรายการกุ๊กโต้รุ่งครับก็คือรายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไป
ครับผม
ร้านข้าวต้มประจำใจของแขกรับเชิญ
แล้วทำไมคุณพามาโรงแรมเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่กันเขานัดเด็กไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวต้มใช่ป่ะ เอาเดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้
ทำไมคุณสูงจังครับวันนี้
ผมกินนมเยอะเลิกกินเหล้าแล้วกินนมก็ประมาณนี้แหละพี่ ไม่กินนมกินน่าจะกินนมเยอะกว่า คือวันนี้ได้แขกรับเชิญนะครับก็คือเป็นพี่ชายที่เจอกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับผม
พี่กันพรุ่งนี้ค่อยลดไปการเพจนะครับขึ้นเลยติ้ง
ครับ นี่
ก็รู้ๆอยู่ว่ากุ๊กโต้รุ่งก็คือผมอยากจะตระเวนกินร้านข้าวต้มเนี่ยจริงๆอยากเก็บให้หมดแต่มันไม่มีทางไปได้ก็ทยอยเก็บไป
อืมอืม อืม
ก็จะให้แขกรับเชิญเนี่ยพาไปร้านข้าวต้มในดวงใจ วันนี้พี่กันพามาที่ไหน
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเป้คุยกับพี่ว่าเฮ้ยอยากให้แนะนำร้านข้าวต้มในดวงใจ
ครับ
พี่พูดออกมาประโยคหนึ่งว่าพี่มีอยู่2ร้านร้านที่ชอบบรรยากาศชอบแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเป็น safe zone ของพี่
ชอบบรรยากาศ
กะ ความเป็น safe zone แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่ชอบในเรื่องของรสชาติเป้บอกว่าเฮ้ยเอาร้านที่เป็น safe zone ของพี่แล้วกัน
ได้
ฮะโรงแรมฮะ
ก็คือเราไม่ถามจริงเลยนะ safe zone เนี่ยมันหมายความว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าเรานัดเด็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสร็จแล้วก็มากินข้าวอย่างงี้ใช่ไหมเงียบกิ๊บ
ไม่ใช่ถึงจะเคยพาเด็กมาก็ตาม
ว้าย
ต้องบอกว่าร้านเนี่ยมันเป็นร้านที่อยู่ในโรงแรมมาเลเซียนะฮะเปิดมาหลายสิบปีนะฮะชื่อห้องอาหารมาลัย
ครับ โอ้โหคือผมพูดเลยนะผมเคยมา
เปิด 24 ชั่วโมงมีแอร์เย็นๆพนักงานบริการแบบระดับโรงแรมนั่งสบาย ชิลปะ
ชิล
เออ
คือจะบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบคนเมาไม่ต้องรู้กันอะคือคนเมาแบบว่าเละเทะอย่างพวกเราไม่ต้องรู้จักร้านเนี้ย
เออ จริง
แล้วคือแบบตี 3ตี 4ร้านไหนเปิดร้านไหนปิดไม่รู้ร้านนี้เปิดตลอด
24 ชั่วโมง
แล้วเวลามาผมเคยมาเล่าให้ฟังก่อนจะเข้าไปกินนะตี 3กว่าเข้ามาปุ๊บตอนแรกนั่งคนเดียวแล้วบอกเฮ้ยโป้งใช่เหรอวะทำไมมีคนเดียวกินกินกินสักพักหนึ่งตี
อ่า
4มันทยอยมาแล้ว
ผับปิดปุ๊บคนมาเลย
ไป ไปเหี้ยเต็มไปหมดเลย
ถูกผับปิดปุ๊บคนมาเต็ม เนี่ยเป็นร้านอาหาร safe zone จริงๆอาหารของเขาเนี่ยคือรสชาติแบบใช้คำว่าไม่ได้อร่อยตะโกนแต่โดนใจแล้วกัน
สุดยอดเลยนะ ไม่แม่อร่อยตะโกนแต่โดนใจไปเลยครับ
เอ อ เออกินได้ทุกวัน
ไปดูเลยไป
ไป
เย็นเจี๊ยบ
ช่ำช่
เอ้ยเจอหน้าทีไรก็เป็นอย่างนี้
หรอ
ฮะ
บ้าเราก็เจอกัน
ส่วนใหญ่
เราเจอกันแบบตามวัดตามวาไปทำบุญสวดมนต์ภาวนาเจริญสติ
ไม่เกี่ยวลูกช้างไม่เกี่ยว <laughs> นี่ครับเข้ามาในห้องอาหารมาลัยนะต้องบอกว่าคุณดูเวลาดิคุณดูนะ
จะ2 ทุ่มแล้ว
ดูดิ โอ้โหคนเต็มเลย
โอ้โหอาหารมาทันทีเลย
มาพอดีเลยครับ มาครับ
มา
จัดหนักจัดเต็ม
พร้อม
เมื่อกี้พูดไม่จบนะต้องอินเสิร์ตไปอย่างเมื่อกี้ทุ่มหนึ่งคนเต็มร้าน ร้านอาหารในโรงแรมที่คนเต็มร้านได้นี่แม่งเฟี้ยวนะสำหรับผม
ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งนะฮะ2 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้อีก5 นาที2 ทุ่มครับ
มันไม่ได้หาง่ายนะร้านอาหารในโรงแรม
แล้วในโรงแรมแล้วโรงแรมในซอยนะฮะ
นั่นเลยดิอ่ะพี่วันนี้พี่จัดอะไรให้ผมบ้างเนี่ย
อ่ะเอาเมนูแรกก่อนเลย
เมนูแรกที่พี่อยาก
เป็นเมนู
represent
ใช้คำว่านุ่มฟูถูกใจ
นุ่มฟูถูกใจ
ตัวนี้หมูสับปลาเค็มถ้าเป็นยุคนี้เขาต้องเรียกว่าอะไรนะแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กแฮมเบอร์ก
แฮมโอ้โหแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กแองโชวี่มั้ย
อย่าเพิ่ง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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แต่จะบอกให้ฟังว่าสารภาพรอบที่แล้วที่เมามาผมสั่งอันนี้2 จานแต่จำรสชาติได้แล้วเมามาก อ่ะเดี๋ยวผมทำให้
เมื่อกี้เป้อยากคุยกับพี่เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรข้าวต้มอะไรนะฮะสักอย่าง
อยากคุยกับพี่เรื่องข้าวต้มว่า ร้านข้าวต้มแบบพี่กันนี่เป็นไงไหนลองแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะบางคนมองว่าร้านข้าวต้มต้องรสจัดบางคนมองว่าร้านข้าวต้มต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้สำหรับพี่ร้านข้าวต้มคือ ร้านอาหารจีน safe zone
ร้านอาหารจีนใช่ป่ะใช้คำว่าจีนได้เลยฮะ
ใช่ไอ้เหี้ยข้าวต้มมันดั้งเดิมมันคือจีนอยู่แล้ว
ไทยจีนนะ
เมื่อมันคือจีนอยู่แล้วมัน safe zone ของคนจีนอ่ะมาจัดคำแรกไปก่อนเลย
หมูสับปลาเค็มร้านมาลัย
หมูสับปลาเค็มร้านมาลัย
คือมันกินได้อีกอ่ะ อยากกินอีก
safe zone ไม่ได้มันมากคือไม่แน่ใจนะว่าเขานึ่งก่อนแล้วค่อยไปจี่หรือว่ายังไงแต่ว่าเนื้อด้านในมันนุ่มฟูแล้วผิวก็หอม
นุ่ม นุ่มฟูเค็มหวานไม่ได้ไม่หวานเลยเค็มนัวๆกำลังดีหอม
แล้วต้องบอกข้าวต้มที่นี่นะข้าวต้มที่นี่เป็นข้าวต้มแบบที่พี่ชอบมากเป็นยาง
ดูดิโป้ง ดูดิ
เป็นยาง
ไม่มีน้ำเลยนะ คิดถึงใครรู้ป่ะ
คิดถึงใคร
สรยุทธ์
ทำไมอ่ะ
ชอบดูคลิปเขาอะกินข้าวต้มทุกวันเคยดูป่ะเคยดูช่องเขาป่ะกินข้าวต้มทุกวันอ่ะวันนี้นะครับกับข้าวมีนะครับกินข้าวต้มร้อนๆจริงพี่ต้องไปดูดิ เฮ้ยอร่อยอ่ะอะไรต่อครับไปเลยคนดูดูอยู่
มันจะมีร้านหนึ่งแถวบรรทัดทองที่ทำกะเพรา
เฮ้ยแต่ว่ามันร้านอื่นพี่ไม่ต้อง tie-in ร้านผมก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออฮะ
กะเพรา
คุณจุ๋ยเหรอ อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เทพสวัสดีครับนี่ครับพี่เทพครับอีเตอร์โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ สำหรับเป้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกะเพราคืออะไรพี่ถามเป้บ้าง
สำหรับผมใช่ป่ะ
ใช่
สำหรับผมคือรสชาติและกลิ่นกะเพรา
ถูกต้อง
สำหรับผมนะรสชาติและกลิ่นกะเพรา
แล้วสิ่งที่ตลาดเล่นกันทุกวันนี้เกี่ยวกับกะเพราคืออะไร
วัตถุดิบ
หนึ่งวัตถุดิบสองพริกนานาชนิด
ใช่
แล้วกะเพราล่ะ
กะเพราใช่มันสำคัญสุดเลยนะ
คืออย่างหนึ่งเลยพี่จำได้ว่ามีอยู่รอบหนึ่งไปกินกะเพราร้านหนึ่ง
มีรอบหนึ่ง
ที่มีคนชมไว้เยอะมากๆเลย
อุ้ยเฮ้ยพูดถึงไอ้เอกมัยอะไรปะเนี่ยเอ้ยพี่ใกล้ไปพี่ใกล้ไป
ได้เลยอ่ะสำหรับพี่นะกะเพรานะสิ่งสำคัญหอมกะเพราหรือเปล่ากะเพราพี่จะแยกเป็นสามสายกะเพราแห้งกะเพราฉ่ำกะเพราแฉะ กะเพราแห้งคือแบบคั่วแห้งนะครับแบบร้านดังบรรทัดทอง
มีร้านหนึ่ง
ฉ่ำก็คือ
ข้ามว่ะไม่เล่นต่อ
มี ฉ่ำก็คือมีน้ำแต่ไม่ถึงขนาดเจิ่งนองแล้วก็แฉะ
เป็นซอสซี่
ซอสซี่หน่อยๆแล้วก็แฉะคือน้ำเยอะๆ
น้ำจ่องๆเลย
ซึ่งสำหรับพี่อ่ะถ้าเป็นเนื้อชิ้นเนี่ยพี่ยอมให้ฉ่ำหรือแฉะได้แต่ว่าถ้าเป็นหมูสับแฉะไม่ได้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือ มันแบบ
คือถ้าเป็นคนอื่นพูดก็งันๆนะแต่พอเป็นพี่พูดฉ่ำแฉะอะไรอย่างเงี้ยมันภาพมันเห็นไง
บ้าคุณนี่คือแบบ
ภาพมันเห็นน่ะภาพที่คุณเคยไปนู่นนี่นั่นมันเห็นน่ะ
จิ ตใจสกปรก
เนาะ
<laughs> มึงอะ
อันนี้เมนูอะไรครับพี่
กะเพราเนื้อชิ้น
ผมอ่ะชอบ texture เนื้อที่เป็นอย่างนี้นะคือมันไม่ถึงกับหมักมันไม่ถึงกับหมักเหมือนทุกวันนี้ที่เป็นหมักพวกแบบว่าหมูกระทะแล้วมันก็ไม่ใช่แบบว่า
เนื้อแบบเนื้อหมัก
texture ที่เป็นเนื้อแล้วหั่นมาเลยอ่ะมันกลางๆนุ่มๆแล้วผมนี่เป็นกะเพรารสอ่อนๆที่กินง่ายนะอยากเอาคลุกข้าวไข่ดาวฟองหนึ่งได้
คือถ้าไปกินตาม
ไม่ได้เผ็ดไม่ได้อะไรมาก
ร้านอาหารกุ๊กช็อปอาจจะเจอกะเพราแนวนี้เป็นกะเพราที่แบบน้ำ
หมูหมักเนื้อหมัก
กะเพราน้ำมันหอยเนื้อหมักแล้วหอมกะเพรา
ใช่
คือพริกเขาจะไม่ได้ใช้พริกเยอะอาจอย่างอันนี้พริกอะไรวะพริกจินดาแดงหรือพริกอะไรวะ
พริกจินดาแดงนิดหน่อยเองอ่ะ
ซึ่งไม่ได้ว่าแบบประโคมพริกแห้งพริกนู่นพริกนี่จนกระทั่
ไม่ได้เผ็ดมากไม่อะไรมาก
งเราไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นกะเพรา กูอยากกินกะเพรากูไม่ได้อยากกินผัดพริก
เฮ้ยทำไมวนไปร้านเหมือนไม่ใช่วนร้านผมนะ
<laughs>
ต่ออันนี้ชอบนะรสชาติอ่อนๆก็คือรสไม่ได้อ่อนนะคือกินกับข้าวได้อ่ะกินเปล่าๆก็โอเคด้วยแล้วก็ไม่เผ็ดมากหอมดีอ่ะไปต่อครับ
อันนี้เป็นเมนูที่ใช้คำว่ารสชาติเหมือนแดกที่บ้าน
อ๋อคือแบบรสแบบโฮมมี่เหรอ
หมูซีอิ๊วเนี่ยแหละกับอย่าเพิ่งโทษทีขอโทษนะ
หมูซีอิ๊ว ด้วยครับขอโทษครับ
ตักขึ้นมาอีกทีนึงเฮ้ย
เอาคืนอีกกูเอา
นี่ อย่างนี้อย่าเพิ่งหยุด
อ๋อ โอเค
เกือบแล้วเกือบอดกินแล้วไอ้เป้
อ่า
หยอดน้ำเข้าไปแล้วกินคู่กันกับข้าวต้ม
โอเค มีอะไรอีกไหมกูไม่กินได้ยัง
แค่นี้แหละครับ กินได้เลย
โอเค โอ้โหแม่งคือ feel เหมือนแบบอยู่บ้านนะไป เอาจริงมาที่เซอร์ไพรส์เลยรู้ป่ะตอนแรกคิดว่าจะได้แค่กลิ่นแค่แบบว่าซีอิ๊วกับหมูฉ่ำๆ
วอล์กจ้ะ วอล์ก
กลิ่น wok แม่งคือโดดปึ้งขึ้นมาเลยอ่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่มาทีไรก็สั่งตลอด
กลายเป็นว่าเป็นการกินหมูซีอิ๊วที่รู้สึกถึงแบบมีมิติขึ้นอ่ะมีกลิ่นควันมีกลิ่นอะไรอ่ะ นี่ดีเลยอ่ะไปต่อที่ไหนครับพี่
เมนูถัดไปเลยไหมเมนูที่สั่งทีไรกูก็โดนด่าตลอดแต่ว่าถึงเวลาแม่งหมดตลอด ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอทำไมแต่จริงๆอ่ะก็เป็นแบบว่า
จริง
safe zone นะ
ปรืด
เวลาผม
ก็พี่บอกแล้ววันนี้พี่มาพามากินร้านอาหาร safe zone ที่โรงแรม
อ๋อเหรอ
แบบว่าพาอีหนูมาอะไรมาอย่างเงี้ย แบบเป้คิดจะพามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดออกมาเองนะอันนี้เกมนะอันนี้เกมนะ
อันนี้คือเล่าให้
ก็คือ
เกมนะ
ฟัง
ครบวงจรไหมครบวงจรไหม
เกมนะ ครบตรง
24 ชั่วโมงไหม
24 ชั่วโมง
ตายแล้ว
ประมาณทุ่มหนึ่งเขานัดเด็กแล้ว4 ทุ่มเขาก็กินข้าว
นั่นมึงเป๊ะ
เหนื่อยเหนื่อยอะไรนะ
ก็คิด
เป๊ะไม่เอา
ดูผมแค่พาเพื่อนมาเขาพูดได้เป็นฉากๆ
ไม่เอา
อ่า
ก็คิดเอา
เขาไล่เวลาถูกอ่ะ
ก็คิดเอาก็คิดเอา
คิดดีๆนะพี่กันคิดดีๆนะเอาไหมเอาคนละหมัดไหม
เฮ้ยคนละบัตรเลยวะล่ะ
หยอกหยอกหยอกอ่ะต่อ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
อันนี้คือไข่เจียวอะไรครับกุ้งหมูหรืออะไรครับ
ไข่เจียวหมูสับเนี่ยนะฮะ
ไข่เจียวหมูสับ ก็ไข่เจียวหมูสับเลยอ่ะ แบบไม่มีอะไรที่มันซับซ้อน
แล้วบอกมีประวัติคืออะไร
อ่ะต่อเลยวันนี้เพราะว่าวันนี้อาหารเราอย่างที่บอกกุ๊กโต้รุ่งทีไรก็10 เมนูนะเอาต่อเลยครับมา
อ่ะแขนง
ขนง
ปลาเค็ม
แหนงล้วนเลยเหรอ
แขนงล้วนเลย
ขนงปลาเค็ม
มีปลาเค็มไหมพี่
แขนงเป็นอะไรกับคณะ
ขนงเป็นญาติกันปะเป็นต้นอ่อนเหรอ
แขนงคือกะหล่ำปี
ใช่เหรอ
ง
เป็นใช่
งแขนงคือกะหล่ำอ่อนที่แบบเหมือนเพิ่งตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่อ่ะนะเขาเรียกแขนง
อ่า
นี่อ่ะมาโอ๊ตมาไหนคุณก็ไม่รู้จักแขนงแล้วผมให้คุณ
ขนง
ทำไมเขาไม่เรียกว่ากระแหนง
ขนง
<laughs> ผมก็ไม่รู้
จะได้เป็น ญาติกันนะ
อ่ะไป
ไม่เรียก
อันนี้คือสาระมีอยู่จริงหลายคนไม่รู้ว่าแขนงคืออะไรนะฮะ
ตั้งชื่อให้กูดูโง่ไปงั้นนะ
กระแหนงอะไรเงี้ย
กรอบอ่อนหอมวะหอมมะเค็มแขนงที่นี่
ดีเข้มข้นต้องกินกับข้าว
คือเอาไว้ต้องกินกับข้าวต้มอ่ะ
ต้องกินกับข้าว
แล้วมันจะได้ไม่จืดอ่ะ
ใช่
ถึงได้บอกนะว่ากินมากินมาเนี่ยมันคืออาหารจีน
ใช่
เนื้ออาหารจีนแบบ
เฮ้ยแต่จริง safe zone ใช้คำว่า safe zone ได้ถูกต้องนะคือรสชาติมันแบบกินได้เลยไม่ได้แบบกระแทกแวกว่ากแต่ว่ากินได้เรื่อยๆอยากกินข้าวอ่ะตอนนี้อยากกินข้าวอยากจะหนุบหนับหนุบหนับแล้ว
คือบางทีเราไม่ได้ต้องการอาหารที่กินแล้วอร่อยแบบไอ้แสงออกปากมึงแดกไฟฉายไงไม่ใช่
โอ้
เราต้องการอาหารที่แบบกินแล้วรู้สึกแบบว่ะ
กินได้เรื่อยๆ
มันรู้สึกแบบอยากพาเพื่อนพาครอบครัวมากินนั่งปล่อยจอยตั้งแต่บ่าย 2ถึง 4 ทุ่มอะไรเงี้ย
บ่ายสองถึงกี่โมงนะ
4 ทุ่ม
โอ้ยครอบครัวทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ครอบครัวเป็นไงบ้างเนี่ย
อันนี้พูดจริงๆ อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงแต่ก่อนตอนที่ยังไม่แต่งงานตอนที่ยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยนัดเพื่อนนัดเจอเพื่อนที่นี่บ่าย
เออ อ่า
2แล้วก็กลับบ้าน 4 ทุ่มวันเสาร์อย่างเงี้ยแล้ววันอาทิตย์เราก็นอนพัก1
เหรอ อ๋อ
วัน
เหมือนคิดถึงยุคสมัยนั้นนะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะพี่อ่ะ
ตอนนี้เหรอครับ
ไหนลองระบายสิไหนลองระบายสิ
เฮ้ยไม่มีอะไรให้ระบายนะเมนูถัดไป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 อ่ะ
แควกแควกแควกขวดนมอยู่เงี้ย เมนูอะไรครับ
ไม่มีอะไรมากฮะเมนูขี้เมาฮะคอหมูคั่วเกลือ
อุ้ย
อุ้ย
หมูน่ากินมากอันนี้น่ากินเลยเด็กอ้วนจะเล็งอันนี้
คอหมูคั่ว
ร้านมึง
ตั้งแต่แรก
เกลือ
มีเมนูนี้ป่ะ
คอหมูอ่ะไม่มีมีคอหมูเค็ม
นี่ แล้วมีคั่วเกลือป่ะ
มีคั่วพริกเกลือ
อ้าวพอดีเลย
เฮ้ยต้องลองก่อนคนละสไตล์
ลองก่อน ลองก่อน
อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยคอหมูมันจะเป็นมันๆหน่อยนะ
ที่เนี่ยเขาแปลกอย่างหนึ่งคือเขาใส่ตัวพริกหยวกเข้าไปพริกหยวกพริกหวานเข้าไปเพื่อตัดไม่ให้มันเลี่ยน
เด็กอ้วนเลย
ตัดไม่ให้มันเลี่ยนเย็นไปหน่อย อาจจะเย็นไปหน่อยแล้วตอนนี้
สไตล์หมูทอดนะออกแบบเค็มๆหวานๆแล้วก็คั่วพริกเกลือแบบว่าไม่มีเผ็ดเลยอารมณ์เหมือนคั่วให้หอมๆไปกินกับข้าวได้
ก็บอกแล้วไง safe zone
แบบต้นจริง
safe zone พอไหมล่ะมีตัวนี้ด้วย
โหรู้เลยสั่งอันนี้ปุ๊บรู้เลยว่าแบบติดเหล้าติดเบียร์
แน่นอนฮะ
แอลกอฮอล์
แน่นอนก็ต้องมีตัวนี้ใช่ไหมใส่เกลือบีบมะนาว
ไอ้นี่กูต้องรีวิวไอ้ยำถั่วนี่ด้วยใช่ไหม <laughs> มันยัง
ตัวนี้จะเป็นเมนูตบท้ายก่อนกลับบ้าน เพราะฉะนั้นปกติเราจะกินก่อนที่เราจะกลับบ้านแบบเฮ้ย เต็มที่แล้ววันนี้เต็ม
ไม่งั้นยังไม่กลับกันค่อยกินดีกว่าไหม
เฮ้ยคำหนึ่ง
ยังไม่กลับ
ไม่ใช่อะไรคิดถึงลูกแล้วอยากกลับลูกไม่อยากกลับไปหาลูก ต่อไป เหมือนเขาจะใส่มะนาวด้วย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวนัว
อย่างหนึ่งเลยให้สังเกต
เปรี้ยวจริง
ให้สังเกตอย่างหนึ่งอ่ะดูครับตากล้อง คุณเห็นน้ำมันลอยไหม
ไม่เห็น นี่ผมเฮฮานะไม่ซีเรียส
ต้องบอกอย่างนี้ว่าต้มบ๊วยของเป้เนี่ยอร่อยอร่อยเลยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเมาจัดๆนะ พี่อยากซดอะไรที่มัน
อย่าไปกิน เอาแต่จะไปกิน ได้เดี๋ยวด่า อารมณ์ร้อนเดี๋ยวด่า
ซ้ายก็โดนขวาก็เอา
โอเค
แต่เอาเฮฮาจริงๆอ่ะคือเราอ่ะที่เราอยากจะมากินร้านข้าวต้มเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเราเป็นคนแบบโตจากร้านข้าวต้มนะ เมนูรากฐานของร้านผมก็มาจากร้านข้าวต้มเพราะนั้นเนี่ยการร้านข้าวต้มผมจะสนุกมากก็คือเราจะได้รู้เฮ้ยที่นี่ทำอย่างนี้เว้ยแล้วเชื่อป่ะ
ร้านข้าวต้ม
character มันไม่เหมือนกันเลย
ใช่
อาหารมันคือศิลปะของแท้แม่งไม่ค่อยมีแบบรสชาติที่ซ้ำกันนะน้อยอ่ะพี่สั่งแค่นี้เหรอเอาอีกวะ
จริง ประมาณนี้พอแล้ว
เฮ้ยไม่1 2 3 4 5 6 7
ไม่พูดจริงเพราะว่าเจอเมนูนี้ไปอะที่มันแบบอ่ะมีความเปรี้ยวสดชื่นไม่ค่อยมันใช่ป่ะเราก็พร้อมกลับไปนอนกดไม่ไหลย้อน
เอางี้งั้นเราจิบจิบมันจะแป๊บหนึ่งแล้วเราสั่งอีก 2อย่างไหม
ไม่คอนเซ็ปต์คุณต้องกี่อย่าง
10
ต้อง10 อย่างเหรอ
อ่างั้นพี่กันน่าจะได้เบียร์อีก3ขวด
งั้นเดี๋ยวเราพักดื่มไปแป๊บหนึ่งไหมแล้วสั่งอีก2อย่างไหม
ได้
คัดที ขั้นเวลาให้เวลาขออนุญาตครับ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  อันนี้เขาเป็น feel กุ๊กโต้รุ่งหน่อยนะ comeback แล้วนะครับเพื่อนๆ 4-5 เดือนไม่รู้ไปไหนมา
ไปไหนมา
สั่งอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินไปคุยไป
ได้
คือจริงๆพี่กันตอนนี้นี่ทำอาชีพอะไรอ่ะเอาจริงๆแล้วพี่กันคือเรา
ตอนนี้เหรอตอนนี้พี่เป็น full time blogger เราไม่เรียกตัวเองว่าเป็น
ฟู
influ นะเราเรียกตัวเองว่าเป็นบล็อกเกอร์เพราะเราไม่ได้ดังขนาดนั้น
บล็อกเกอร์ influ ต่างไง อยากรู้บล็อกเกอร์
ไม่รู้
influ ต่าง
คือสำหรับพี่อะคำว่าอินฟลูเอนเซอร์แปลว่าคุณสามารถโน้มน้าวและมีอิทธิพลทางสังคม ซึ่งอย่างคุณอาจจะไม่ได้เป็นสายอาหารก็ได้คุณเป็นใครก็ได้สักคนหนึ่งอะที่คุณพูดอะไรแล้วคนพร้อมจะเชื่อคุณอะนั่นคืออินฟลูเอนเซอร์
อ๋อเหรอ
แต่เราไม่ได้มองเราเป็นระดับนั้นไงเรามองว่าเราเป็นบล็อกเกอร์ก็คือเราเป็นคนช
บล็อกเกอร์คือแบบแค่ทำอะไรตามที่ชอบใช่ไหมแล้วก็ลง
อบกินชอบเขียนชอบกินชอบเขียนเราเริ่มจากจุดนั้น
อ๋อ
ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อ
แต่เราไม่กล้าเรียกตัวเองว่า influ หรอก
แต่ผมนะผมมองพี่กันไปนะเอาแบบผมแบบไม่สนิทด้วยอะ
อ่า
ในเวอร์ชันตอนไม่สนิทอะพอพี่กันเนี่ยเห็นว่าเป็นกรรมการเชลชวนชิม
อ่า อือหือ
แล้วก็ทำบล็อกเกอร์เกี่ยวกับอาหารแล้วแบบก็ค่อนข้างลึกแล้วก็ไปเห็นพี่อยู่ตามกลุ่มอาหาร
อืม อ่าฮะ
ที่แบบตามกลุ่มนะแล้วก็แบบโอ้โหคุยเรื่องสาระนะ
อ่าฮะ
คุยกันเรื่อง detail ความรู้ต่างๆผมก็เลยมองพี่ว่าเออพี่อาจจะเป็นใช้คำว่านักชิม
อือหือครับ อ่าฮะโอเคขอบคุณครับ
นักกินหรือว่านักวิจารณ์อาหารอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับเราไม่กล้าขนาดนั้นอ่ะแต่ไม่เป็นไร
แต่ว่าในยุคนี้สำหรับผมนะยิ่งมาอยู่ในวงการอาหารนะก็จะรู้จักคนแบบนี้เยอะขึ้น
อืม
คนที่ระดับกรรมการนู่นกรรมการนั่นอยู่แล้วแบบบนกรรมการตัดสินเยอะเหมือนกัน
ครับ
นักชิมที่ดีเนี่ยมันควรเป็นยังไงคนมีคุณสมบัติยังไง
รู้ว่าเมนูแต่ละอย่างที่มาของมันคืออะไรหนึ่งสองเลยรู้ว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันเป็นยังไงและ character ของมันที่ดีที่สุดของมันคืออะไร
อืม อ่า อ่า
อย่างเช่น ถ้าพูดถึงหมูสับน้ำเลียบ
อ่า
หมูสับน้ำเลียบคืออาหารจีนถูกไหมสองสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับหมูสับน้ำเลียบที่
อ่า อืม
ตามใช้คำว่าตามที่มันควรจะเป็นแต่ไม่ได้บอกว่าถูกต้องนะ
อืม อืม
หนึ่งหอมน้ำเลียบ
อืม
สองหอมกระทะ
อ่า
เพราะอาหารจีนถ้าไม่มีกลิ่นกระทะก็ไม่ถูกต้อง และถ้าผัดน้ำเลียบเหมือนอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องกะเพรา
อ่า
สำหรับพี่คือคุณจะใส่เนื้อวากิวเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรเรื่องของคุณแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถ representative ความเป็นกะเพราหรือมีกลิ่นกะเพราออกมาได้นี่ไม่ใช่กะเพราที่ดี
ก็คือโดยรวมก็คือต้องรู้จักทั้งอาหาร
ใช่
วิธีการ
วิธีการอะไรไม่ต้องก็ได้อ่ะ
วัตถุดิบ
เออรู้นิดนึงก็ดีครับรู้นิดนึงก็ดีถ้าเราขึ้นชื่อว่าจะเป็นนักชิมแล้ว
เอ่อ อ๋อ
แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นนักชิมนะแต่คืออย่างในฐานะที่เราติดตามนักชิมเก่งๆมา
อืม
เขากินปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นสูตรเมืองเพชรใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าแล้วไอ้นักชิมเก่งๆที่พี่พูดถึงนะไอดอลของพี่คือใครอ่ะ
อ่ะพี่อิงแน่นอน
อิงค์วรันธรนะผมก็ชอบนะ
เออใช่
หม่อมหลวงภาสัน
หม่อมหลวงภาษาสวัสดิวัฒน์
ซึ่งจริงๆก็คือสำหรับผมก็คืออยู่ต้นๆนะ
เบอร์ต้นๆใช่
ถ้าเกิดในวงการอาหารคือเขาต้นๆ เราเห็นเขามานานอะไร
ภาษาอาหาร
น้องนั่นคือไอดอลของพี่
ภาษาอาหารไทยแบบดั้งเดิมหน่อยอ่ะพี่วัดชายกลาง
วัดใจกลางไม่รู้จัก
ลุงอ้วนยังเป็นสายจีนเก่าแก่ลุงอ้วนยังเป็นสายจีนเก่าแก่
หลวงอ้วนนี่โอ้โหเป็นลุงที่รักมาก
วาไรตี้คนหนึ่งเลยที่ยกให้ว่าเฮ้ยคนนี้คือมีความวาไรตี้แล้วอาจจะไม่ได้อายุระดับแบบ60อะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่นคือ
พี่อาร์ต
พี่อาร์ต ไข่หมูกรอบสนิทกันไม่ได้
ทุยไม่ใช่ พี่อาร์ต
ภาคภูมิสุวรรณเตมี
ภาคภูมิสุวรรณเตมี
นั้นพี่อาร์ตเชฟชวนชิมผมก็สนิทด้วย
ขายก๋วยเตี๋ยว
คือคนนี้
ขายก๋วยเตี๋ยวเจริญพุง
พี่พูดเลยนะพี่ไปกินข้าวกับพี่อาร์ตเนี่ยนะพอเข้าปากปุ๊บมันขาดรสนี้ว่ะมันขาดรสนี้ว่ะไอ้เหี้ยอันนี้มันมีตรงนี้ว่ะมันมีตรงนี้ว่ะแล้วมันถูกทุกอย่างเลย
เชื่อป่ะ รู้จักแกแรกๆนะมากินร้านผมนะแกตินะแต่ติเพื่อก่อนะ
อืม
โอ้โหแล้วคือแบบว่าตรงทุกจุดหนึ่งนะสองคือผมชอบแกมากกินเหล้าสะบัด
อืม แต่กินเหล้าเมาให้ตายยังไงนะมีอะไรเข้าปากปุ๊บไอ้นี่มันไอ้นี่หว่าไอ้นี่มันไอ้นั่นหว่าคือแบบ
เป็นคนแรกในชีวิตอะที่ผมเห็นว่ากินวอดก้าหมดขวดหนึ่งเต็มๆได้
เออ
คนเดียวด้วยนะ
จริง
โอ้โหกูจำไม่ลืมเลยอะสุดยอดจริง
คือถ้าเรื่ องแบบใช้คำว่า sensory skill อ่ะในเรื่องของการ
อ่า
detect รสชาติอะพี่อาร์นี่คือแบบเรียกได้ว่าเป็นแบบgen ที่ยังไม่ถึง60นะอย่างพี่อิงอะไรพวกนี้ลงอ้วนพวกนี้เขาแซยิกกันหมดละ
อ่า
พี่อาร์นี่คือแบบต้นๆเลย
เออดีอ๋อนี่ที่พูดมาก็คือใช้คำว่าเป็นนักชิมได้หมดนะ
นักชิมเลยคนนี้คือนักชิมที่แท้จริงไม่ใช่ influ ด้วยคือเขายิ่งกว่าเขา beyond กว่านั้นแล้วอะ
ที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะของนักชิมก็คืออะไรรู้ป่ะ
คือ
ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะรวมถึงพี่ด้วยนะ
อ่าฮะครับ
คือเขากินเยอะจริง
ถูก
กินมาเยอะเนี่ยแม่งคือการันตีได้ว่าได้เจออะไรที่มันประสบการณ์ที่มันเยอะแล้ว
อืม
มีสิ่งที่เปรียบเทียบกันได้เยอะ
อืม
อย่างพี่อาร์ตเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ elite ของวงในอ่ะเขาเปิดให้ผมดูอ่ะคุณเชื่อป่ะเขารีวิวมา10,000 ล้านอ่ะนี่คือวันที่ผมเห็นนี่คือ2 ปีที่แล้วนะวันนี้ไม่รู้กลายเป็นไม่รู้หมื่นเท่าไหร่แล้วหมื่นล้านกับผมแม่งเยอะมากนะคนที่แบบถ่ายรูปอาหารแล้วก็รีวิวเขียนมาหมื่น
พี่เคยไปพัทยากับพี่อาร์ตรอบหนึ่งไปเพื่อชิมร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งปัจจุบันเขาได้มิชลินไปแล้วอ่ะระหว่างทางไปพวกพี่ก็แวะสตาร์บัคนู่นเนี่ยพี่อาร์ตบอกไม่แวะสตาร์บัคนะเดี๋ยวเจอที่นู่นเลย
เออ อ่า
แล้วพอไปถึงใช่ไหมพี่อาร์ตมาช้าพี่อาร์ตเอาอาหารอีก3ร้านมาให้ชิมคือขับไปพัทยาเนี่ยเพื่อไป1ร้านอะพี่อาร์ตแวะ4ร้าน
อ๋อ
เพื่อชิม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 แล้วเขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้อัลบั้มมือถือเขาแม่ง50,000รูปร้านอาหารที่ยังไม่ได้ลงประมาณ 4-5 พันล้าน
จริงเหรอ50,000 รูปนี่เป็นร้านเป็นรูปอาหารหมดเลยปะ
อาหาร
<laughs>
ก็อย่างหนึ่งอ่ะพี่เชื่อว่าประสบการณ์การกินที่หลากหลายจะทำให้เรามีความเข้าใจอาหาร ยกตัวอย่างแล้วกันในฐานะที่แบบอาจจะมีน้องๆที่อยากจะเป็นอินฟูรุ่นใหม่นะฮะ
เออ อืมอืม
เวลาไปรีวิวร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยกินปุ๊บเฮ้ยบอกเค็มไปอะไรไปรู้จักอาหารเหล่านั้นให้พอพี่เคยแนะนำเพื่อนไปกินร้านหนึ่งคาโบนาร่าที่พี่ว่าอร่อยมากอยู่ที่อโศกไม่บอกชื่อร้านแล้วกัน
อืมอืม ได้
แนะนำบอกเฮ้ยมีร้านไหนพาสต้าอร่อยแนะนำไปกินร้านนี้ไปลองคาโบนาร่าร้านนี้ เพื่อนไปกิน
อืม
ด่าพี่ชิบหายเลย
จริงเหรอ
ด่าว่าไงรู้ไหม
อืม
ทำไมแม่งแห้งขนาดนี้ว่าไม่มีซอสเลยไม่มีครีมเลย แล้วก็เค็มมากด้วยแสดงว่าคุณไม่เคยกินคาโบนาร่าจริงๆ
อืมคือบางคนก็อาจจะคุ้นชินกับสิ่งที่เขาเคยกินมาเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เข้าใจ traditional หรือต้นตำรับของแบบอาหารชนิดนั้นๆไง
ใช่ทีเนี้ยพี่ก็คืออยากจะฝากแล้วกันคือบางทีเราก็เคยมีเข้า
อ่า
TikTok บ้างคือเรามี TikTok เป็น channel หนึ่งด้วยนะครับไปติดตามมาได้นะครับการ _ละเอียดถึงไม่ค่อยได้อัพก็เหอะเราก็จะเห็นคอนเทนต์ใน
อ่า
TikTok เฮ้ยมากินร้านนี้อ่ะคอมเมนต์ว่าเมนูนี้มันอย่างนั้นมันอย่างนี้ทำไมมันไม่มีไส้เลยทำไมมันผิวมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่คือมันเป็น nature ของอาหารเมนูนั้น
อ่า
แต่แค่คุณไม่เคยกินมัน
ใช่
แล้วก็ด่าไปก่อนคือแน่นอนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์โดยสุจริตแต่ว่าความวิจารณ์โดยสุจริตของคุณอย่าลืมว่าคุณมีผู้ติดตามแปลว่าคนมีความ
อืม
trust คุณเขาเชื่อถือคุณเขาถึงกดติดตามคุณเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่อทำให้เหมาะสมกับที่เขาเชื่อใจคุณด้วย
อ่า อ่า โอ้ยอันนี้เป็น point หลักเลยนะอันนี้ดีสุดเลยก็คือสมมติว่าพี่การกำลังพูดว่าบล็อกเกอร์รุ่นใหม่ อินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่
อืม
หรือทุกคนที่อยากจะเป็นนักชิมอ่ะ
ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่กินเยอะอย่างเดียว
ครับ
อาจจะต้องแบบว่าเฮ้ยเข้าใจมันจริงๆหรือว่าหาข้อมูลกับมันหน่อยว่าไอ้คาโบนาร่าเนี่ยไอ้ที่มันอยู่บ้านเราเนี่ย
อืมอืม
แม่งใช่อย่างใช่ไอ้ที่มันทำกันแบบต้นตำรับหรือยัง
ใช่
หรือว่ามันถูกแบบเฮ้ยจริงๆอาหารไม่มีความผิดถูกนะ
ไม่มีผิดถูก
คือมันถูกข้ามเรื่องวัฒนธรรมเข้ามา
อืม
ปรับให้มันเข้ากับคนไทยซึ่งมันอาจจะเพี้ยนไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก่อนวิจารณ์ครับพี่กันเขาแนะนำว่าแบบย้อนกลับไปที่ต้นตอมาสักนิดหนึ่ง
ถูก ใช่
ศึกษาความรู้มาสักนิดหนึ่งนะ
รวมถึงอย่าลืมว่า คุณอาจจะมองว่าคุณมีผู้ติดตามเยอะมีชื่อเสียงอะไรก็ตามแต่อย่าลืมว่าคนเหล่านั้นอ่ะคุณไม่มีคนเหล่านั้นที่ติดตามคุณเนี่ยคุณไม่มีวันนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหาความรู้ด้วย
ขอบคุณทุก follower ครับ
ขอบคุณทุก follower ครับ
งาน meeting วะเนี่ย
ขอบคุณทุก follower ครับ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
หอยลายแต่พี่เผา
หอยลายผัดน้ำพริกเผา
นี่หอยลายหอยเผานะเดี๋ยวก่อนไปถึงคำถามโอ๊ตนะเพราะเดี๋ยวมันเย็นหมดอ่ะ
ได้มาตักกินเลย
เฮ้ย
ไม่ผมบอกว่ามันต้องมีเรื่องของภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือด้วยไหมนักกินเพราะเราต้องบอกต่อนะ
ต้องมี
ภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือเอาอย่างนี้ถ้าคุณรีวิวดีอะไรดีและจริงใจถึงเวลามันจะมาเองแต่เอาตรงๆพี่ก็ต้องบอกว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นคนรีวิวดีมาตั้งแต่ต้นเว้ยและตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองรีวิวดีด้วยบางทีเราก็ผิดพลาดโดนด่าก็เยอะอะไรก็เยอะแต่สุดท้ายเราก็ต้อง
อยู่เป็นละเริ่มอยู่เป็นละ
สุดท้ายเราก็ต้องน้อมรับเราก็ต้องน้อมรับเปิดรับทุก
อยู่เป็นละเริ่มอยู่เป็นละ
feedback เคยมีคนมาถามพี่เหมือนกันในเพจว่าแบบเฮ้ยไปกินไม่เห็นตรงปกเลยพี่ก็ถามเขานะไม่ตรงปกยังไง inbox มาได้นะครับไม่ได้หาเรื่องนะมันก็มีคน inbox มาไม่ตรงปกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เชื่อป่ะพี่ประสานร้านให้เลยนะ ว่าเฮ้ยผมไปรีวิวร้านคุณแล้วลูกคนที่ไปกินตามเขาเจออย่างนี้แบบคุณช่วย take action หน่อยได้ไหม
เข้าใจ
เราก็แบบเราก็
คือเราก็มีความแบบว่าจริงใจกับคนที่เป็น follower เราเฮ้ยขอขั้นหนึ่งนะอันนี้อร่อยอะเนี่ย
ใช่
คืออาจจะแบบว่ามีความหวานนัวแต่ว่ารสชาติดีเลยมีกลิ่นโหระพาที่สำคัญคือไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องแกะเปลือก
อันนี้นัวดีชอบติดหวานแต่อร่อยไปต่อที่มะระผัดไข่
ต้องแกะเปลือก อืม
อ่ะเรากินไปคุยไปนะผมว่าวันนี้ดีมากเลยสุดท้ายเนี่ยเรื่องหาความรู้ก็เรื่องหนึ่งนะ
ครับ อืม
เรื่องการเสพเยอะๆเพื่อให้ไปเจอประสบการณ์ที่เยอะๆก็เรื่องหนึ่งนะ
ถูก
เอางี้ว่าของผมขอสโคปสั้นๆเลยว่าสรุปแล้วนักชิมเนี่ยยากไหมยากไหมเอายากหรือไม่ยากก่อนเลย
เป็นนักชิมไม่ยากเป็นนักชิมที่ดียาก
โอ้โหแม่ง เยี่ยมเลยชนเลย สุดยอดครับไปพยายามเข้านะพี่
<laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีนะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีนะ
โอเคเลยผมว่าวันนี้เต็มอิ่มนะสรุปให้ร้านครัวมาลัยหน่อยนะห้องอาหารมาลัยโรงแรมมาเลเซีย3อย่างที่ชอบที่สุดดีกว่า
เอาของใครของพี่ก่อนหรือของไป
อ่ะ เอาของพี่ก่อนเพราะของพี่เป็นแขกรับเชิญ
หมูสับปลาเค็ม
หมูสับปลาเค็ม
หมูซีอิ๊ว
หมูซีอิ๊ว
อีก2เมนูเนี่ยพี่ชอบพอๆกัน
นั่นคือ
กะเพราเนื้อชิ้นแล้วก็แขนงปลาเค็ม
อ๋อขนมปลาเค็ม
แขนงปลาเค็ม
เพราะเขาชอบกินข้าวต้มไงนะเอ้ยแต่จริงๆนะไม่หนีมาก
เออ
ของผมเนี่ยแน่นอนผมพูดตั้งแต่ต้นว่าหมูสับปลาเค็มผมมากินตั้งแต่แรกนะผมว่าเขารสชาติเขากินง่ายกลมกล่อมแล้วก็หมูซีอิ๊ววันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆเพราะว่ากลิ่น
อ่า อ่ะ
wok ดีแต่ว่าทั้งหมดวนรวมกันว่ามาชอบไอ้นี้นะ
ใช่ หอยลายผัดน้ำพริกเผา
หอยลายเนี่ยรู้สึกว่ากินง่ายแล้วก็รอบหน้าก็จะมากินอีกเพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่หอยลายสดหรือไม่สดไม่แน่ใจแต่ว่ามันกินง่ายดีมันไม่เหมือนที่เราต้องแคะเปลือก
ถ้าชอบแนวนี้นะมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งทำหอยกระพงผัดต้นหอม
คุ้นละคุ้นละ
แหม อยู่แถวดาวคะนองบอกเลยว่าอร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยคุ้นละเคยไปกินแน่เลย
แล้วก็ไปถ่ายป่ะ
มากครับ
เราเคยไปถ่ายแน่
เมนูเนี้ย
ได้
ใช่ป่ะเราไปกินที่ร้านไหนวะ
หอยกระพงผัดต้นหอม
แต่อาจจะคนละร้านกันอ่ะ
อาจจะคนละร้าน
แต่บอกแล้ว spoil เลยหอยกระพงผัดต้นหอมดาวคะนอง
พูดไปเถอะเขารอฟังนะ
กูก็จำชื่อร้านไม่ได้
โอเคเมาแล้ว
กูต้องเปิด Google Map ดู
โอเควันนี้ก็เต็มอิ่มนะสำหรับห้องอาหารมาลัยโรงแรมมาเลเซีย
ครับ ครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนพี่
ตั้งอยู่ในโรงแรมมาเลเซียอยู่ในซอยงามดูพลี
ที่ซอยอะไรนะ
งามดูพลี
งามดูพลีพระรามสี่
ใช่พระรามสี่
คือลงทางด่วนพระรามสี่ก็ใกล้
ใช่หรือว่าถ้า
นะ
MRT มาก็ลงตรงคิวเฮาส์แล้วก็อาจจะเดินมาก็ได้แต่ว่าอาจจะหลังเปียกนิดนึงหรือนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นั่งมอเตอร์ไซค์มาทะลุทางฝั่งสาทรแล้วมันจะมีทางเชื่อมเข้ามาด้านหลังนะฮะ
ดีมากดีมากดีมากเปิด24 ชั่วโมง
เปิด 24 ชั่วโมง
อันนี้คือไฮไลท์นะต้องบอกว่าเราเคยมากันแล้วนะพวกนั้นสัก3รอบ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์สั่งอะไรแล้วก็ไปติดตามกันได้ที่ไหนบ้าง
YouTube Channel 2 8 Facebook Fanpage พรุ่งนี้เขาเลยไปกัน
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยนะ
นะครับผมได้แล้วมี TikTok IG ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็อยู่ใน
โอเคครับ
Facebook อ่ะ YouTube
โอเคโอเคอ่ะพี่เทพติดตามที่ไหนไปร้านไหนบ้างพี่ที่ไปเที่ยวร้านไหนบ้าง <laughs> เอาวันนี้นะพอกลับมาดื่มเป็นไงเฮฮาเลยว่า comeback แล้วนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนว่า comeback ไม่ได้เยอะก็กินนิดหน่อยอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยได้นะ
แก้วเดียวพอเติมเรื่อยๆ
แก้วเดียวแล้วไม่มีแตกโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับแล้วก็ชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆแล้วก็อยากให้ไปร้านข้าวต้มร้านไหนก็คอมเมนต์ไว้นะเผื่อไปเองก็ได้ไม่ต้องรอเลยไม่ต้องรอแขกรับเชิญนะก็แขกรับเชิญกุ๊กโต้รุ่ง EP หน้าเป็นใครก็รอลุ้นนะหรืออยากให้ไปเชิญใครก็คอมเมนต์ได้อีกนะครับผมขอบคุณพี่กันมากครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณพี่เทพครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เทพครับพี่เทพครับขอบคุณตากล้องด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอีเตอร์โอ๊ตครับ ขอบคุณตากล้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวตะกล้องหมุนเบียร์แล้ว